สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอะโวคาโดจาก Tops Supermarket แฟชั่นไอแลนด์พร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม พี่นัทรอคอยมันนานมากนะคะ
อันนี้ก็
ยังไม่ได้กินสักทีเลย
วันนี้ถึงจะมันดิบพี่ก็จะกินแล้วค่ะ พี่รอไม่ไหวแล้ว
<laughs> รอไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชม
เอาแล้วนะคะ
ได้ค่ะ สามวันแล้วนี่ สามสี่วันแล้วนะ ไม่สุกสักที ยังไม่เอาจานมาใส่ แบบว่าน่าจะได้แล้วดูนิ่มๆ เอาพี่นั้นเขาจะผ่าแบบไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ เขาจะผ่าแบบเป็นเป็นแว่นเป็นแว่นป่ะ
อืมไม่รู้ค่ะพี่ผ่าน
นั่น ถ้ากินไม่ได้นี่หมดเลยนะ เป็นแว่นเป็นแว่นแบบมะม่วงอ่ะ เพราะว่ามันมี มันจะมีลูกเขาอยู่ตรงกลางไง
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็แหวะมันออกมา
จะกินได้หรือเปล่า อะโวคาโด ซื้อสองแถมหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมลูกนี้ลูกละเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
อะโวคาโดจ๋ากินได้ไหมคะ
ว้า
ว้ายกินได้แล้วไหนลองชิมก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาวางสวยๆก่อน ขอถ่ายรูปสวยๆหน่อย พี่นัทเราต้องกินกับน้ำผึ้งไหม
ไม่รู้เลยค่ะลองเอามาค่ะ พี่ยังไม่รู้
กินกับน้ำผึ้งดีกว่านะ
ที่ขอชิมก่อนว่ามันสุกเปล่าค่ะ
เอาเลย ลองกินดูว่าสุกไหม
ไม่
สวยเชียว
โอ้โหแข็งมากเลย
แข็งเลยเหรอเสียแน่เลยพี่นัท
แข็งค่ะ
นั่นยังไม่สุก แข็ง แข็งใช่ไหม
แข็งจะมันแล้ว
แล้วมันกินได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่ากินได้ป่ะ
มันแข็งอ่ะ นั่น ไม่เอาไว้สุกก่อน เอาหุบมันไปเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้ครับ กินแล้ว
เอาชิมหน่อย
มันก็จะออกมันๆหน่อยๆ แต่ยังไม่ไม่มันถึงชิ้นดิบไม่หวาน
ไม่หวาน แล้วทำไมเอาขาวๆมาให้มันกินไม่กินหรอก
ขาวคืออะไร
นั่นไง เอาเรื่องเหลือง อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่แต่เนื้อดีมาก
ถูกต้องค่ะ
เนื้อเขาดีมากนะ
เนื้อดีมาก กินกับน้ำผึ้งน่าจะอร่อยนะคะเนี่ย
อืม อืม ไม่หวานเลย เพราะว่ายังไม่สุก
กินแล้ว
แต่มันมันล่ะ
ใช่
พี่นัทรอมาสามสี่วันแล้วรอไม่ไหว
พี่เราไม่ไหวแล้ว อืม
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพื่อนของเขานะคะ ยังอยู่อีกสองลูกนะคะ พี่นัทพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้สำหรับสองลูกเนี้ยไม่ได้เลย อืม ต้องอีกสองวันน่ะ ไม่งั้นมันก็จะแข็งอ่ะ ยังแข็งอยู่เลย อันนี้เริ่มจะนิ่มอยู่แล้วแหละ วันนี้พี่นัททานก็คือแบบว่ายัง
ตรงนี้แต่ตรงตูดมันนิ่มแล้วนะ
ยังแข็งอยู่ หืม
ตรงตูดมันนิ่มแล้ว
อืม ลูกใหญ่เริ่มเลย งั้นเราเอาแสงผึ้งดีกว่า เราใส่น้ำผึ้งกินดีกว่า
อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมแบมก็ไปซื้อน้ำผึ้งมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งราดเข้าไป ตอนนี้เรากินอะโวคาโดตอนดึก
นี่นะถ้าเราซื้อเราจะไม่ซื้อรอแล้ว
ทำไมล่ะ
ทรมานจิตใจ
<laughs> นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เราก็เอาน้ำผึ้งใส่เข้าไปแล้ว
ลูกใหญ่สะใจ
คุ้มนะลูกละเจ็ดสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
เพราะว่าลูกใหญ่มากเนาะ
คุ้มเลย จริงๆคุ้มเลย
อืม ให้พี่นัทตักจากลูกใหญ่อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เริ่มนิ่มแล้วค่ะ กินได้ละ
ใช่ฝั่งนี้นิ่มมาก
อืม แล้วก็เอาใส่น้ำผึ้งนะคะคุณผู้ชม ไหนลองชิมกับน้ำผึ้งหน่อย กินกับน้ำผึ้งดีกว่า
อันนี้ออกหมดเลย
อืม
ตรงเปลือกไม่ไหวแข็ง
อืม ไม่เอาหรอก อืมลูกใหญ่มาก
แข็งมาก
กินกับน้ำผึ้งหน่อย ใส่น้ำผึ้งอีกปะ
ใส่อีกหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราบีบน้ำผึ้งใส่เข้าไปนะคะคุณผู้ชม
ทำไมเขาต้องกินกับน้ำผึ้ง
เปล่า เห็นเปิ้ลกิน เปิ้ลบอกเปิ้ลกิน หรือฟังผิดก็ไม่รู้ <laughs> ฟังผิดเปล่าไม่รู้จำไม่ได้อะ แค่นี้ก่อน
อื้อหือ อื้อหื
<laughs> มันจะเพิ่มความหวานไง
อ มันก็กินขนมหวาน
จริงปะหวานเกินไป กินทุเรียนอ่อน อืม อืม กินทุเรียนอ่อน
มันก็เหมือนทุเรียนแหละมันมีห่าม แบบนิ่มแล้วก็
กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าอันนี้มันก็ หยิ่งหยิ่งไง
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่นะ
อืม กินแบบนิ่มดีกว่า อร่อยกว่า คุณผู้ชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ